ทีนี้ <coughs> ไอ้ราศีธนูเนี่ย เห็นไหมว่าดาวราศีเกิดเนี่ยเป็นไงดีมาก ไปอยู่ในเรือนที่4เนี่ยมันเป็นปฐมเกณฑ์บ้านที่2อ่ะเป็นเกษตรด้วย
ครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่ก็ตอนนี้คนก็ชื่นชมชื่นชอบก็ถูกต้องตามหลักปทุมเกณฑ์
ตามหลักการตามหลักการตามหลักการ
ตามหลักปทุมเกณฑ์
นะตามกฎเกณฑ์ถูกต้องเลย
แล้วศุกร์ก็เป็น3อีกนะก็ไม่ได้ผิดอะไร
ก็มีความถูกต้อง
นะ มีความถูกต้อง
ทีนี้ตัวเองเนี่ย
นะ
มันเหมือนกับอะไรมันมีบาดแผล
ครับ
บาดแผลเนี่ยมันคล้ายเป็นบาดแผลอะไรสักอย่างทำให้เจ้าตาเราเป็นโลกาวินาศทางกาลโยกเนี่ย
ครับ
เลยออกอาวุธได้ไม่ถนัด ใช้วิชาความรู้ที่ได้ไม่ได้เต็มที่
ครับ
พระหัตถ์ไปถึงความรู้ใช่ไหมใช้ได้ไม่เต็มที่
ก็รอวันที่14ถึง22นี่เมษา
ทีเนี้ย
ครับ
ที่บ้านมีใครอยู่
มีโต๊ะมีดาวพุธมาอยู่
มีดาวพุธอยู่ ดาวพุธตัวนี้หมายถึงอะไรหมายถึงดาวการงานกับดาวหุ้นส่วนกับดาวคู่ครองมาอยู่
ครับ
มันก็มีการอะไรมีการเชียร์กันมีการอะไรกันมีการ เรื่องงานมีการพูดคุยเรื่องงานเรื่องการกัน
หมายถึงว่าเรื่องการงานช่วงนี้ก็จะเข้ามา
เยอะ
เยอะนะครับ
มาก
เยอะอย่างมาก
เป็นกระแสแล้วไอ้พุทธโดสิ่งละมียังได้กลัวว่าตัวซาม
เป็น
ก็ถือว่าดีมากเรื่องงานเรื่องงานเรื่องสำรองนี้และที่บ้านตรงนี้นะ
ครับ แต่
แล้วก็เอาตัวนี้ก่อนตัวเองตัวเขาก่อน แล้วก็มาวันที่เท่าไหร่ 15เจ้าชะตาเนี่ย
15
มีความโชคดีอะไรสักอย่าง
ครับ
นะดาวพระศุกร์ทับตัวเอง มีก็ได้รับการอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ เป็นช่วงที่เจ้าชะตานั่น นะครับเป็นความเป็นปฐมเกณฑ์พระสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเนี่ย
ครับ
มันก็จะเกิดผลได้อะไรได้ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
แล้วก็มาเป็นมหาจักรด้วยโดนในนี่นะฮะ
โดนนายเป็นมหาจักร
ก็ถือว่า15ไปแล้วเนี่ยตัวเองน่าจะดี
คือจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมุ่งมั่นบุกบั่นทำจนสำเร็จนะนี่คนราศีธนูทั้งหมดนะครับ จริงๆคนราศีธนูสำหรับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เป็นเดือนที่ดีมากเพราะมีปฐมเกณฑ์ถึง2ดวง นะครับ
นี่ดาวการเงินเนี่ยดาวการเงินที่ย้ายไปที่ 17มันมีอะไรโยมันมีวันที่7ยกเข้านี่ถูกต้องไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
นี่ดาวการเงินมีการพูดคุยมีการต่อรองกัน
ครับ
มีการเซ็นสัญญากัน
ดาวการงานดาวการงานเข้าการเงิน
นะครับ
ครับ
มีการเซ็นสัญญากันอะไรกัน
ฮะ
นะครับเรื่องงานแล้วก็เรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วน
คู่ ครับ
มีการเจรจากันมีการ เซ็นสัญญากันนะครับมีการบอกกล่าวการบังคับกันอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อยู่ตรงนี้ไปแล้วดาวการเงินไปอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหม
ถูกครับ
เงินเนี่ยเวลาไปอยู่ลูกแรกเนี่ยเทสาตีเนี่ย
ฮะใช้ระเบิด
แล้ววาเสาร์ตรงเนี้ยเขาบอกว่าถ้าคุณเนี่ยค้าขายเกี่ยวต่างประเทศเนี่ยนะคุณจะรวยมาก
เงินเข้าไม่ขาดสาย
แต่ก็ ใครว่ารวยมากทำไมล่ะพระเสาร์ที่เป็นอุด
ครับ
คุณจะมีเงินมาก
ครับ
ถ้าคนไหนก็ตามเนี่ย ถ้าทำธุรกิจหรือการเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติศาสนานะเข้าล็อกเลย
ครับ
เข้าล็อกเลยนะครับนี่เพราะอะไรเพราะอยู่ในเขตเทสาตีนี่
ครับ
นะครับระหว่างศุกร์ตัวนี้ก็การเงินดีมากนะครับอันนี้ใช้คำว่าดีนะครับแล้วก็มีการพูดคุยเรื่องการเงินด้วย
ฮะ ครับ
นะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไปอยู่การเงินไปอยู่เรือนจำดับก็ต้องมีค่าใช้จ่ายไหม
ก็เยอะหน่อย
ก็มีค่าใช้จ่ายมากด้วยอะไรด้วยตามไปด้วยนะครับ
ครับระวังเงินหายด้วยระวังเงินหายด้วยครับ
นี่สุดแล้วก็คือ สุดแล้วเป็นไง ในรอบเดือนกุมภาพันธ์นี่ราศีธนูตัวนี้ดีนะ
เป็นเดือนที่ดีของคนราศีธนูเลย
เนี่ยดีนะ
นะครับจริงๆแล้วเป็นราศีเป็นเดือนที่จะมีคนรักคนชื่นชมชื่นชอบ อย่างสูงมาก
เรื่องคู่ก็ดีด้วยเรื่องคู่ก็ให้เงินให้ทองด้วย
ครับ
นะเรื่องคู่ดีหุ้นส่วนดี
หุ้นส่วนก็ดี
การงานดีนะ
ดีทุกเรื่อง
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 อยู่ดีทุกเรื่อง
นะยังไม่มีข้อยกเว้นดีอย่างไม่มีข้อยกเว้นนะครับ
ครับถูกต้องครับ